Audio Jungle.
เหตุหนึ่งนะครับสำหรับแอร์รถยนต์นะครับที่แอร์ไม่เย็นหรือว่าเย็นไม่ฉ่ำไม่สม่ำเสมอนะครับเนื่องด้วยแผงคอนเดนเซอร์หรือแผงคอยล์ร้อนหน้าแอร์นะครับสกปรก สำหรับแผงคอนเดนเซอร์แอร์นะครับหรือว่าแผงคอยล์ร้อนของรถยนต์นะครับจะอยู่ด้านหน้ารถยนต์นะครับอยู่หน้าบริเวณหม้อน้ำนะครับอยู่หลังอินเตอร์คูลเลอร์ซึ่งรุ่นนี้เป็น โตโยต้า Fortuner นะครับหรือ Revo จะมีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ แผงคอนเดนเซอร์จะทำหน้าที่ระบายความร้อนนะครับของน้ำยาแอร์เมื่อคอมเพรสเซอร์แอร์สร้างแรงดันมาให้นะครับเพื่อส่งต่อไปยังวาล์วแอร์และก็ตู้แอร์ฉีดน้ำยาแอร์ให้แอร์ในรถยนต์เย็นนะครับดังนั้นเมื่อแผงคอนเดนเซอร์เกิดการสกปรกมากๆอุดตันนะครับก็จะทำให้การระบายความร้อนนะครับ ได้ไม่ดีนะครับเมื่อแรงดันของคอมเพรสเซอร์นะครับส่งต่อมายังแผงแอร์ระบายความร้อนไม่ดีนะครับน้ำยาแอร์ที่ฉีดเข้าไปใน ตู้แอร์นะครับความเย็นในห้องโดยสารก็จะไม่สม่ำเสมอหรือเย็นไม่ฉ่ำเขาเรียกเย็นเย็นไม่ฉ่ำนะครับอย่างคันนี้สกปรกมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการล้างนะครับเราใช้น้ำยาในการล้างแล้วก็ตามด้วยน้ำ นะครับตามมาเลย ครับหลังจากที่เราฉีดน้ำยานะครับ ทำความสะอาดนะครับแผงคอนเดนเซอร์แอร์นะครับก็จะทิ้งไว้สักครู่แล้วก็จะตามด้วยน้ำนะครับด้วยเครื่องอัดฉีดแรงดันสูงนะครับล้างไล่ฝุ่นคราบ ฝุ่นต่างๆออกไปนะครับแผงแอร์ก็จะสะอาดการระบายความร้อนดีทีนี้แอร์ในห้องโดยสารของเราจะเย็นละนะครับเย็นถูกใจเลยเย็นมากเลยครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจที่จะเข้ามาล้างนะครับแผงคอนเดนเซอร์แอร์ก็ติดต่อได้ที่โตโยต้าท่าจีนทั้งสามสาขานะครับตามเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ แปด สอง สอง แปด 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 โทรมาสอบถามมาพูดคุยกันก่อนได้นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากนะครับขอบคุณครับ